เครน สองร้อยห้าสิบ ตัน บริการเครนระดับสูงสุดสำหรับโครงการที่มีความซับซ้อนทางวิศวกรรม กับพี่แต้มสุขสมบูรณ์เครนครับ บริการนี้เหมาะสำหรับผู้จัดการเมกะโปรเจกต์ บริษัทวิศวกรรม และผู้รับเหมาหลักที่ต้องการพลังยกสูงสุดสำหรับโครงการสำคัญ ขอบเขตงานของเรารองรับการประกอบแท่นขุดเจาะนอกชายฝั่ง งานก่อสร้างระบบขนส่งมวลชนขนาดใหญ่ และปฏิบัติการแท่นแดมลิฟต์ที่ซับซ้อนที่สุดครับ เราให้บริการครอบคลุมทั่วภาคตะวันออก ทั้งในชลบุรี ระยอง ฉะเชิงเทรา จันทบุรี ตราด และปราจีนบุรีครับ จุดเด่นของเราคือเจ้าของรับงานเอง คุยง่าย ตัดสินใจไว ติดต่อพี่แต้ม เพื่อการวางแผนที่แม่นยำ ทุกโครงการปลอดภัยด้วยรถมาตรฐานปจสองและทีมงานผู้เชี่ยวชาญ สำหรับโครงการวิศวกรรมขั้นสูงสุด โทรเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สี่ หก เก้า สอง เก้า แปด แอดไลน์มาที่ แอท เอส บี ซี ดอท ซี อาร์ เอ เอ็น อี ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บสุขสมบูรณ์เครน ดอท คอม เช่ารถเครน ต้องพี่แต้มสุขสมบูรณ์เครนเท่านั้นนะครับ